เอาเอา เอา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 อีเอ้ยเอ้ยเอาเอาดิ เอายังเอา เออเอ้ยไอ้ยังไม่โดนอีกไปไหนแล้ววะ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับ การชาวนาพา Seed x หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมอ่าวันนี้เราเกี่ยวข้าวปลูกกขแปดห้าครับอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ร้อยสิบวันครับผม ก็ลงงานสองคันนะฮะ แต่เรามาถึงก่อนนะครับผม
พี่บุญลือ
ดูสเต็ปกลางอุ้มของตะลือมา
นี่นี่ไม่ค่อยดีนะ
ฮะ
อืม
โอ้ไปกินข้าวเลยนะ
กลับตัวไปตะลือป่ะ
อันนี้ก็ไม่ดีเนี่ยเนาะข้าวเนาะ อันนี้แย่กว่านานานู้นอีกเนี่ย
แย่กว่าบอกให้นะ
เนี่ย ดูดิเนี่ยหยองแหยงเลยอ่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ไปครับเพื่อนกลางอุ้มเรียบร้อย ข้าวอันนี้แปลงนี้ขาดน้ำนะ น้ำบ่อร่วงเลยครับ ก็เลยโดโดเดเดไม่ดีเลย เนี่ย ไม่แน่นครับ อันล่างไม่ได้เอาเขาปลูกเลยครับอันนั้นนะที่เขียวๆขาดน้ำกระท่อนกระแท่นเลยเราเกี่ยวเป็นขายลงสีแล้วข้าวปนครับอันนั้น เขาก็เลยไม่ได้เอาเอาแค่สิบสี่ไร่ อันล่างหกไร่ครับ นี่ครับเพื่อนอันนี้แย่เลย โอ้ โดโดเลยอ่ะ มีอันนี้ที่จะค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ เนี่ยน้ำสำคัญมากครับปีนี้แล้ง น้ำไม่ค่อยจะมีกัน น่าก็ ขาวแหง่เลยนะ สิบสี่ไร่ ไม่น่าจะเกินแปด ไม่น่าจะเกินแปดเกวียนนะถ้าข้าวแบบนี้ในสายตานะ ไม่เกินสี่อุ้มครับ สามกระทงเนี้ย ข้าวดั่วเอ้ยไม่ใช่ข้าวดั่วข้าวโดครับงวยไม่ลงเลยงวยไปปลายจี้ๆเองฮะ เนี่ยเกี่ยวมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วได้แค่นี้เองอ่ะ ยี่สิบถัง ก็มีเอ่อหลายๆคนนะครับเม้นถามผมบอกพี่ครับข้าวพันธุ์อะไรดีที่สุดครับข้าวอันไหนดีครับ มันผมว่ามันดีหมดอะข้าวที่ว่าจะได้ไร่ละเกียรมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็อยู่ที่แบบ ปัจจัยหลายหลายๆอย่างอะเนี่ยอย่างข้าวแปดห้าเขาก็ดีนะ ที่นาผมอะก็ดูต้นดีนะเพราะนาผมไม่ขาดน้ำแล้วนานาลานน้ำเขาร่วงไงเนี่ยเขาขาดน้ำ มันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวที่ว่าข้าวอะไรจะดีกว่าหรือไม่ดีกว่า เพียงแค่ว่า จังหวะ แล้วช่วงเวลา น้ำ สมบูรณ์ไหมอะไรไหมแค่นั้นเอง ไปออกจางร้อนก็แย่อีกอะ ก็ทุกทุกพันนั่นแหละถ้าไปจางร้อนก็ โดโดเดเดงวยไม่ลงอีกฝนตกช้าเกสรก็ไม่ดีอีก ก็แล้วแต่จังหวะแล้วโอกาสนะครับดีหมดแหละผมว่า แต่อย่างเงี้ยขาดน้ำเงี้ยข้าวอะไรก็ไม่ดีได้แล้วฮะ ดูดิครับเนี่ย ไหลปิ๊บปิ๊บเอง นี่ไงครับเพื่อน เนี่ยเพื่อนดูเห็นไหม ถามว่าเต่งไหมก็เต่งอะแต่ก็ไม่งวยคือเม็ดเต่งน้อยกว่าเม็ดลีบไงดูดิ ครึ่งต่อครึ่งอะมั้งเนี่ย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 พวกอย่างเงี้ยเม็ดลีบหมดเลยเนี่ยใสๆเห็นไหม เนี่ย ถ้าข้าวดีนะครับรถเกี่ยวเกี่ยวไปเนี่ยเขาจะงุ้มออกมาเลยรวงอะจะมองเห็นมองไปในรวงจะไหลออกข้างเลยนี่มันไม่ใช่แบบนั้นไงมันตรงไง ก็เนี่ยขาดน้ำไม่ขาดก็ รู้ระแหงอาโลอ่ะ เนี่ยกอก็ไม่ใหญ่แล้วก็ลกหนวดปลาดุกด้วยเนี่ยเนี่ยลกหญ้าลกหนวดปลาดุกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย โอกาสดีก็จะยากแล้วแถมไปขาดน้ำอีกก็ แย่เลยดูดิเนี่ยไม่แต่ข้าวแบบนี้ไม่ได้ข้าวแตกกอนะ เนี่ยเห็นไหมดำไว้ลูกขนาดไหนก็อยู่ลูกขนาดนั้นเนี่ย อืม เอาหวานไปครับ นี่ เห็นไหมนี่ โดนี่ เต็มแล้วนะครับอุ้มแรก นู่น หายไปเยอะอะ ไม่เกินแปดเกวียนครับสิบสี่ไร่ เชื่อหัวไอ้เรืองได้เลย ผม เกี่ยวข้าวมาประจำน่าจะพอที่จะกะข้าวได้อยู่ พอนั้นลืออุ้มสอง ยังไม่โผล่เลยอ่ะ ไม่ได้ดูถูกข้าวเขานะครับที่พูดแบบนี้ไม่ได้ว่านะแต่คือแบบผมก็เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่ค่อยได้ข้าวดี ไม่ใช่ว่ามาเกี่ยวข้าวนาเขาแล้วไปติของเขาไม่ดีมันไม่ใช่แต่คือแบบ ผมก็บอกสาเหตุเพราะอะไรที่มันไม่ดีไงผมก็ทำนาอืม นั่นแหละ ว่ามัน เป็นปัจจัยอะไรที่มันทำให้มันไม่ได้ดีไง อ่ะโอเคครับพุ่มแรก เพราะว่าข้าวไม่ดีเราจะให้บอกโอ้ยข้าวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมไม่ดีคือไม่ดีดีคือดีครับ โอเคครับอุ้มแรก เนี่ยครับเพื่อนๆแต่ลืออุ้มแรกยังไม่เต็มเลยครับ โผล่แล้วโผล่ปิมปิม ก็หมดอันนั้นก็ไม่เต็มมานี้อีก ไม่ถึงแปดเกียร์เลยเห็นไหม แย่เลย ดียังไปได้พื้นต้นตาลช่วยนะ แต่แปลงนั้นน่ะไม่ค่อยเจ๊งหรอกแปลงนั้นน่ะจุกข้าว แปลงนี้เขาเคยได้ยี่สิบสองเกียร์เลยนะยี่สิบไร่ แต่บ่อไม่ออกครับบ่อร่วงถึงก็ต้องสอดไส้อะที่แรกบ่อนะสี่ นะสี่เขาเนี้ยโยกขึ้นขึ้นพักเดียวแล้วน้ำก็หล่นหล่นแล้วคราวนี้เขาต้องสอดไส้หน้าสามลงไปดูด เหมือนจุ่มดูดอ่ะ ก็ถึงออกมาได้เนี่ยครับแต่ก็ไปนารายบอกโอ้ไปงมอยู่พักใหญ่กว่าจะได้สอด ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะหาสาเหตุเปลี่ยนปงเปลี่ยนปั๊มไปนู่น ปีนี้ร่วงกันหลายบ่อครับเลยต้องหันมาใช้ submerse ปั่นไฟกัน แต่ของผมก็ ใช้อันนี้ไอ้โซลาร์เซลล์ครับ สบายหน่อย ยี่สิบสี่ไร่นะครับผมสบายเลยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักนิดเดียว จะเปลืองก็ตอนสูบย่ำเทือกครับ เสมอช่วงหล่อข้าวเติมไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนี่สบายๆครับ อ่ะ ดูไหลดิเพื่อนแล้วข้าวไหลอย่างเงี้ยไม่โอเคอะ ไหลบางๆปิ๊บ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 ไหลกระจายนะฮะถ้าข้าวดีต้องไหลแน่นท่อยันท่อเลย เฮ้ยช่างตีเปลี่ยนนั่นนะครับ นี่ครับตะลือเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับแปลงนั้น โอ้โหได้มาเกือบเกือบโหฮะ เนี่ยอันนี้ก็โดโด ชนกันเด้อ <laughs> เอาละตะลือแซงหน้าไปแล้ว ก็จะหมดแล้วนะครับ ได้ไม่พอสามอุ้มด้วย โอ้ ช่างตีก็ได้ประมาณหนึ่งเกวียน ข้าวทั้งหมดอยู่ประมาณห้าเกวียน เฮ้ยเฮ้ยหนูใหญ่ เอ๊ะ หนูใหญ่ มีหนูใหญ่ครับเพื่อนๆผมเห็นวิ่งกระดุกกระดุกกระดุกเลย โอ้นก นกกวัก เออจ่าเอกตีหนูท้องขาว รอนัวเลยครับ เอ็ก เอ็ก ไหวดิ เน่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  ข้างหน้าน่ะ เอ้ยตัวเท่าในมือแหละ แล้วก็ไม่ตีเมื่อกี้นะ
ฮะ กูเห็นวิ่งเข้าไปหรอก
แบกไว้ เชื่อเลยตีง่าย ออกมาปุ๊บเราได้ซัดเลย ดูดูดูสเต็ปเนี่ย เล็กสั้นหลักแหลมหลังเร็ว เฮ้ยน้ำออกมาแล้ว เป๊ะ เป๊ะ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 โอ้โหโอ้โหตีประมาณสองร้อยแปดสิบทีเอ้ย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 โอ้โห ตัวนี้ตีไปประมาณสามร้อยที <laughs> เนี่ยให้หัวนั่นลืออีกเอก นั่นลือมาน่ะ ไหว <laughs> ตีประมาณสามร้อยไม้ครับ <laughs> ให้เด็กๆเขาตีกัน เอาเอา ออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ยจ้าเข้าไปแล้วนั่นลือถอยหลังเอก นี่อยู่นั่นน่ะเฮ้ย หน้า เนี่ยไอ้เตอร์เอ้ยเขารู้แล้ว โอ้โห โดนโดนไปหน้าแล้ว เฮ้ยเข้าไปแล้ว เฮ้ย
กูมองไม่เห็นน่ะ
โอ้โหตัดแว่นดิ สายตาต้องพยาเหี่ยวเว้ย เอาเอา เอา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 อีเอ้ยเอ้ยเอาเอาดิ เอายังเอา เออเอ้ยไอ้ยังไม่โดนอีกไปไหนแล้ววะ เอ้ยโดนแตก เทไปเลย เอาเอาเอาไปไปได้อีก เดี๋ยวตลกอ่ะ เอาครับร้อยสุดท้าย ร้อยสุดท้ายครับ เอาละเดี๋ยวให้อาจารย์เอกโชว์สเต็ป หูตาพญาเหยี่ยว ฮึ ไม่มี <laughs> อ่ะโอเคครับเรียบร้อย ประมาณห้าเกียร์ แย่เลยครับ อ่ะ ก็โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเอาเขาปลูกแค่นี้เอานุกเป็นข้าวขาย อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นเทรลเลอร์ก็ปิดคลิปกันนะครับผม อืมอันนี้อันนี้อันนี้เอ้าเฮ้ยเฮ้ยขวัญหลงเว้ยขวัญหลงเว้ย ไหนเอาเพื่อน เจอเปล่า เจอหนูสายหมอบซะแล้ว แต่พอแกงอยู่ ไปขึ้นเทรลเลอร์กัน โอ้ฝนขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆอืม ก็สรุป แปลงนี้ นะยี่สิบไร่ได้ข้าวประมาณเก้าตันแย่เลยนะครับ เออไอที่เหลือที่เกี่ยวไปอะที่ผมตัดเป็นไลฟ์สดที่ว่าเขียวๆเนี่ย แย่เลยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> โอ้ยคัน ข้าวแปดห้านี่ละอองคัน เมื่อวันก่อนเกี่ยวพวกหกหนึ่งไม่เป็นไรแฮะแปลก เออเป็นไงเป็นไงรุ่นใหญ่ขึ้นนิ่มไหมล่ะอ่า ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ